Pakai ambil Quran nak baca Yasin lah. Ada dua patuh baca dah. Anak duduk bilik air. Anak kata mi air dapat papi. Ya tu tubik mi, ya tu tubik. Kita tubik tak ada siapa kau apa.
Tak dia ambil.
Tak dia ambil sekarang apa. Tubik selapu dengan sungguh.
ตอนนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่บ้านหลังนี้นะบ้านที่ว่าไฟไหม้นะใช่แล้วก็ผมก็ได้เตรียมเสื้อผ้ามาด้วยนะคือเห็นเขาโพสต์นะเขาบอกว่าถ้าใครมีผ้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยอยากจะมาให้ก็คือให้ได้นะผมก็เลยเตรียมมาแล้วกันนะมีทั้งเสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงแล้วก็ผ้าสรงต่างๆนานานะใช่ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้เขาข้างในนะฮะแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาไปสัมภาษณ์อะไรแบบเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูสภาพต่างๆแล้วก็เราจะทิ้งท้ายด้วยการเปิดบริจาคให้กับเขานะครับใช่ไปดูกัน ไปก็ Rumah Wak Cik lah.
Ha.
Wak Cik nama apa?
Cik Mi, Cik Mak.
Cik Ming.
Ha, Cik Mi.
Cik Ming.
Ha.
Pak Cik Ming lah.
Ha, Cik Mi, Cik Mak.
Rumah dua lapis.
Ha, dua lapis.
บ้านสองชั้นนะครับตอนนี้คือด้านบนเป็นเหมือนจะเป็นไม้ซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เหลือแล้วนะเดี๋ยวปอชิจะพาเราเข้าไปดูข้างในนะครับนะปอชิumur apa dah?
25.
75. Pak isteri
Ya, 60 lebih, 60 lebih tak.
berapa? Ni lebih dah. Pak cik duduk rumah ni apa ke?
Ha.
Duduk apa ke?
Duduk, kata lah kebun dapur tu ramai, tapi kodok tu kata ni. Ha, jadi lima orang.
Hari wah baku ni dia rumah ada apa ke?
Duduk ada rumah ada dua orang.
Dua ke? Pas dia tu bek dua.
Ha.
Sebab apa? Oh ya.
Tak ada tahu juga. Jadi yang nyala atas dulu.
Oh, nyala atas dah. Dua ke wah tahun ni pia dah.
Ha?
Adik pia pak cik di ke tak? Ke?
Anak dengan mak dia.
Oh, bini
Ha.
pak cik dah.
Ha.
นี่ทุกคนดูข้างในนี่มาดู
Dah masuk tak berani tu aku kali jatuh.
อ๋อนี่คือเขาบอกว่าคือจะเข้าไปอ่ะก็ไม่กล้าเหมือนกันเพราะว่ากลัวไม้จะหล่นอะไรทับใส่นะเพราะว่าคือมันเปราะบางไปหมดแล้วทุกคนเนี่ยใช่เดี๋ยวผมถ่ายกล้องอีกมุมนึงให้ดูนะ คือสภาพด้านล่างคือทุกคนดูเสื้อผ้าด้านในนู้นคือแบบ
Oh, dalam mari, hak dalam mari.
baju pakai ilebe
Habis.
tak ada dah.
Dalam mari belakang tu dalam mari.
อ๋ออันนั้นคือตู้เสื้อผ้าทุกคนนะตอนนี้คือไม่เหลือแล้วนะแล้วก็มีเสื้อผ้าที่แบบโดนเผาไปแล้วอ่ะทุกคนใช่โดนไฟนะก็ไม่เหลืออะไรเลยนี่ดูในห้องทุกคนนะอันนี้เป็นห้องนอนนะครับมีโต๊ะแต่งหน้าโต๊ะเครื่องสำอางอ่ะทุกคนแล้วก็เสื้อผ้าต่างๆนะกระเป๋าทุกคนดูโอ้โห คือไหม้หมดเลยนะพัดลม
Bilik tiga butir kat ni ni.
อ๋อตรงนี้3 ห้องนี่คือห้องหมดเลย
Oh.
เหลืออยู่ห้องนี้ที่แบบเห็นชัดแล้วก็เป็นบันไดอะไรห้องครัวอะไรโอ้จากวันที่ผมมาเนี่ยก็ประมาณ3วันได้แล้วนะที่เกิดไฟไหม้นะใช่ก็ ผม
Hari Maaf ada
อ๋อ hari Maat ทุกคน โอ้ออกมาข้างนอกดีกว่า คือตรงเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าอู่ซ่อมรถใช่ไหมแล้วก็มีรถหลายๆคันอ่ะก็คือลูกๆเขาก็คือเอารถออกไปก่อนนะ
Kata bagi orang dengan bagi kita belah belah jongga itu bagi kita itu biar ni.
คืออันเนี้ยมันเป็นส่วนของเราใช่ไหมเป็นบ้านของเราอ่ะทุกคนคือมันไม่ทันแล้วแต่ว่าอย่างน้อยคือต้อง save ของของคนอื่นอ่ะรถของลูกค้าที่แบบมาซ่อมที่เนี่ยนะก็ต้องถอยออกไปนะในคลิปที่ผมเห็นน่ะตอนที่ไฟกำลังขึ้นน่ะตากล้องหรือว่าคนที่อยู่ข้างๆตากล้องเนี่ยคือได้ยินเสียงร้องไห้เลยแบบโอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงคือลองนึกถึงว่าแบบบ้านที่เราอยู่แล้วแบบกำลังถูกไฟไหม้อ่ะทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่ หดหู่นะผมคิดว่านะก็นี่จะไปที่เดียวมันนะ
Tu mana ahli bakar.
อ๋อก็อยู่บ้านของลูกนะฮะอีกหลังนึงฝั่งนู้นนะครับโอเค Kita rasa nak kita tengok bahagian ni boleh lagi lah. Pergi kat ni kat mana?
Boleh kira ni.
โอเค นี่เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะทุกคน นี่เป็นเหมือนประตูหลังบ้านอะประตูข้างๆบ้าน Boleh masuk dah. โอเคนี่จากมุมนี้ฮะทุกคน อันนี้คือตู้เสื้อผ้า ทุกคนดูตู้เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าทุกอย่างก็คือไปหมดแล้วครับทุกคน นี่ทุกคนดูชั้น2เนี่ยมุมนี้เห็นชัดเจนเลยว่าแบบ เข้าโครงของชั้น2อ่ะเหลืออยู่แค่นั้นนะทุกคนบันไดที่ขึ้นไปอ่ะผมว่าไม้นั้นน่าจะเปราะบางมากนะถ้าผมแบบแตะๆหน่อยอาจจะมีแบบร่วงอ่ะทุกคน โอ้โห มันดูฝั่งห้องครัวนี่ อันนี้เป็นหลังบ้านนะทุกคนหรือว่าห้องครัวห้องน้ำอะไรเงี้ยนี่ห้องครัวครับทุกคนโอ้ อันตรายนะเอาจริงอ่ะ เนี่ยพวกกระทะอะไรคือยังอยู่ครบเลยนะอันนี้ก็คือเป็นตู้ใส่พวกเครื่องครัวนะใช่นะครับก็คือไปนะครับไปหมดเลยโอ้โห แล้วก็tu buat cik kerja ke kan?
Oh, itu kerja dalam pang.
No, kerja dalam pam. Pas baru tahu kata rumah kita.
Kata dah mungkin turut tu turut.
Tak ada dah.
Tinggal asak, ada asak, ada pelondok semua ngasak.
ก็คือรู้อีกทีก็คือตอนมันแบบเหลือไม่เยอะแล้วคือไปหมดแล้วอ่ะเนี่ยผมเห็นไอ้นี่อย่างนึงให้ดูเป็นกระติกน้ำร้อนทุกคนดูคือเป็นแบบนี้แหละ เสียหายอ่ะทุกคนคือเสียหายทั้งหลังอ่ะทุกคนโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพเลยนะแบบ ยังไง
Dia waktu baik
อ๋อเดี๋ยวtu bek peti.
peti Peti dengan ini basuh tak ada waktu baik.
อ๋อ คือเขาทันเอาออกนะครับเป็นตู้เย็นนะครับทุกคนนี่ตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้านะมานะไอ้มาซะ
Tak ngono wak belakang.
อยู่ฝั่งนู้นนะแต่ว่านั่นแหละคือเอาออกมาทันนะฮะสองอย่างนะครับคือวินาทีนั้นอ่ะมันอะไรก่อนได้คือหยิบออกมาทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปข้างหน้านั้นข้างหน้าเนาะ
Ni anak pakcik.
Abang ni anak pak cik dah. Kau ni abang umur berapa dah?
Umur 50.
50. Abang duduk kat sikit bagi kata dah. Hari tu abang ada dah rumah.
Tak ada rumah itu.
Ada kat dah. Dia mai duduk tak ada. <laughs> ก็คือ bagi ว่าเสียหายนี่ก็คือแค่ bagi kita saja tak ada wah ลูกค้าเนี่ย
Ya, baik-baik kita lah.
Bagi kata wah ลูกค้า dia buat tu baik bakar.
ใช่อย่างที่วาจิเขาบอกคือเขาพยายาม save ของคนอื่นก่อนคือของเขาอ่ะคือไม่ทันแล้วไฟกินหมดเลยแต่ว่าเขาก็เอารถออกอะไรเงี้ยนะวันนี้kita mari ni kitaก็จะมาให้กำลังใจได้มาเยี่ยมเยียนมา อะไรมาแรงอะไรlepas tu kita buka video mau nak kita ni ada orang kenal sikit lah ada agak dah
Ya. Kita boleh ติดตามก็
ada tengok dah kitaก็เลยnak mari wi baju mari wi sikit-sikit dua dah lepas tu kita nak buka บริจาคกันlagi wi kat orang kat rumah ni boleh บริจาค mari dah
Ya.
ก็ทุกคนเนี่ยที่อยากจะบริจาคนะฮะอยากจะช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยก็สามารถบริจาคได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นเลขบัญชีไว้นะฮะเป็นเลขบัญชีของอาแบ
ไม่ของน้องสาวก็ได้
ของน้องสาวนะฮะก็คือของคนในครอบครัวนะครับก็ชื่อบัญชีอะไรนะแบ
Sulela.
สุไรลา
สุไรลานามสกุลว่า
เจ๊มะ
เจมะโอเคชื่อบัญชีก็คือสุไรลาเจมะนะครับเป็นลูกสาวของลุงเขานะฮะคือจะมีบางคนที่แบบผมเคยเจอนะก็คือเขาจะไปเปลี่ยนเลขบัญชีอ่ะแล้วก็ใส่บัญชีตัวเองอะไรเงี้ยก็คือมิจฉาชีพเอาง่ายๆนะแต่ถ้าเป็นชื่อเนี่ยก็คือสบายใจได้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาฟัง
Pakai ambil Quran nak baca Yasin lah. Ada dua patah baca dah. Anak duduk bilik air. Anak kata mi air dapat papi. Nak tahu tubik mi atau tubik. Kita tubik tak ada siapa kau apa.
Tak dia ambil
Tak dia ambil sekarang apa. Tubik selapu dengan sungguh.
คือตอนนั้นน่ะเหมาะกำลังละหมาดอยู่
Lama.
ละหมาดซุฮรีนะฮะแล้วก็
Baca Quran Yasin.
กำลังอ่านยาซีน หลังจากละหมาดนะแล้วก็มีลูกบอกว่า
Pai.
ไฟขึ้นเหมาะก็เลยก็วิ่งออกมาทุกคนป้าเหมาะว่าซ้อยน่ะเด็กก็คือ
Jadi kejut tu
ก็เยอะนะ นานเลย
baru ada pun nak pelung eh.
เป็นลม
Tapi ingat Tuhan dah.
คือบ้านที่เราอยู่นะแล้วก็แบบกำลังถูกไฟไอ้นั่นน่ะมันความรู้สึกที่แบบอธิบายไม่ได้แต่รู้สึกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ เศร้ามาก
Nak minta tolong ke kata minta ambil barang surat-surat. Tak ada nak minta tolong jadi cuaca ke tak ada anu. Pas dia mari pun jadi api teruk dah. Tolong tolak kereta ni ambil duk kerja ke.
อืม อืม
Tolak kereta ya tak orang hak kita tu lah ya kata.
อืม